สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ ในหัวข้อเรื่อง การศึกษาการสกัดน้ำมันหอมระเหยจากพืชสมุนไพรและดอกไม้ Extraction of Essential Oil from Medicinal Plants and Flowers สมาชิกประกอบไปด้วย 1. นางสาวชนาภารับสินเลขที่ 13 2. นางสาวนริศราประดิษฐ์เลขที่ 14 3. นางสาวรัตยากรวิไลลักษณ์เลขที่ 18 4. นางสาวรุจิราจิวิไลเลขที่ 26 และ 5 นางสาวลลิตชิดแก้วเลขที่ 27 ค่ะ
ค่ะสำหรับที่มาและความสำคัญนะคะ พืชนะคะเป็นอีกสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งที่สามารถพบเจอปัญหาได้อย่างหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นศัตรูพืช เชื้อโรค รวมไปถึงสิ่งแวดล้อมมลภาวะและภัยพิบัติค่ะ แต่ในทางตรงกันข้ามนะคะ พืชไม่สามารถเคลื่อนย้ายตัวเอง เพื่อหนีภัยอันตรายได้ค่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะ พืชจึงสร้างน้ำมันหอมระเหยขึ้นมา เพื่อช่วยให้ตัวเองสามารถดำรงชีวิตอยู่ต่อไปได้ค่ะ ดังนั้นนะคะสรรพคุณน้ำมันหอมระเหยส่วนมากนะคะ จึงช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อโรค ปรับสมดุล ตลอดจนการต้านอนุมูลอิสระได้ค่ะ น้ำมันหอมระเหยนะคะ ยังเป็นตัวกลางสำคัญที่ช่วยให้ผู้สื่อสารซึ่งกันและกัน อีกทั้งกลิ่นหอมที่เป็นคุณสมบัติของน้ำมันหอมระเหย ยังเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยล่อแมลง ให้มาช่วยผสมเกสรและก็ขยายพันธุ์ได้อีกด้วยค่ะ น้ำมันหอมระเหยนะคะ ไม่เพียงแต่จะให้ความหอมสดชื่นหรือผ่อนคลายเท่านั้นค่ะ แต่ยังช่วยลดกลิ่นอับที่ไม่พึงประสงค์ได้ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นอับในรถ กลิ่นอับในบ้าน กลิ่นอับในตู้เสื้อผ้า ซึ่งจะช่วยขจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ให้หมดไปได้ในเพียงพริบตา และก็แทนที่ด้วยกลิ่นหอมใหม่ค่ะ และในชีวิตประจำวันของเรานะคะ สามารถพบกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้ตามสถานที่ต่างๆ อย่างเช่น กลิ่นอับในห้องน้ำ กลิ่นอับในห้องนอน กลิ่นอับในรถ รวมไปถึงกลิ่นเหม็นจากถังขยะหลังห้องเรียนค่ะ เพื่อกำจัดและแก้ไขปัญหานะคะ ทางคณะผู้จัดทำจึงมีความสนใจที่จะศึกษาการสกัดน้ำมันหอมระเหยจากพืชสมุนไพรหรือดอกไม้ ที่สามารถพบเจอได้ทั่วไป ได้โดยวิธีการกลั่นแบบไอน้ำ เพื่อเป็นการนำความรู้ที่ได้มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะสำหรับจุดประสงค์ของการทำโครงงานนะคะ 1. เพื่อศึกษากระบวนการผลิตน้ำมันหอมระเหย จากการสกัดพืชสมุนไพรและดอกไม้ค่ะ 2. เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของน้ำมันหอมระเหย จากพืชสมุนไพรหรือดอกไม้บางชนิด ในการลดกลิ่นอับภายในห้องหรือสถานที่ต่างๆค่ะ
สมมติฐานในการศึกษา 1. จากการศึกษานำพืชสมุนไพรและดอกไม้มากลั่นแบบไอน้ำ สามารถนำมาทำเป็นน้ำมันหอมระเหยได้ 2. จากการศึกษาน้ำมันหอมระเหยที่สกัดจากพืชสมุนไพรหรือดอกไม้บางชนิด สามารถช่วยลดกลิ่นเหม็นอับได้ 3. การศึกษาการสกัดน้ำมันหอมระเหยที่สกัดจากพืชสมุนไพรหรือดอกไม้บางชนิดสามารถช่วยบรรเทาอาการได้ ตัวแปรที่เกี่ยวข้อง ตัวแปรต้น พืชที่นำมาสกัด ตัวแปรตาม ประสิทธิภาพในการช่วยลดกลิ่นอับของน้ำมันหอมระเหย ตัวแปรควบคุม การกลั่นแบบไอน้ำ ขอบเขตการศึกษา การศึกษาในครั้งนี้เป็นการศึกษาเพื่อศึกษาประสิทธิภาพของน้ำมันหอมระเหยที่สกัดจากตะไคร้และดอกจำปี ที่ช่วยในการดับกลิ่นเหม็น ด้วยการสกัดจากการกลั่นแบบไอน้ำ โดยการศึกษาจากโครงงานวิจัยหลากหลายเว็บไซต์ เพื่อนำข้อมูลที่ได้มามาทำการวิเคราะห์และสรุปผล 1. ศึกษาสรรพคุณและโครงสร้างทางเคมีของพืชตัวอย่างที่นำมาสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหยจากโครงงานที่ศึกษามา 2. ศึกษากระบวนการสกัดน้ำมันหอมระเหย โดยศึกษาวิธีการกลั่นแบบไอน้ำจากโครงงานที่ศึกษามา 3. ศึกษาประสิทธิภาพการทำงานจากการนำพืชตัวอย่างมาสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหยจากโครงงานที่ศึกษามา
วิธีการดำเนินการ คณะผู้จัดทำได้ดำเนินการ โดยเริ่มจากการศึกษาและค้นคว้าเกี่ยวกับกระบวนการสกัดน้ำมันหอมระเหย โดยการกลั่นแบบไอน้ำ โดยใช้น้ำมันหอมระเหยจากตะไคร้และดอกจำปี มาเป็นองค์ประกอบหลักในการลดกลิ่นอับภายในห้องและสถานที่ต่างๆ และได้ศึกษาสรรพคุณและผลการทดลองการสกัดน้ำมันหอมระเหยจากตะไคร้และดอกจำปี เพื่อนำมาวิเคราะห์ว่าสามารถช่วยลดกลิ่นเหม็นอับและช่วยทำให้เกิดอาการผ่อนคลายได้ วัสดุอุปกรณ์ คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ iPad ขั้นตอนการศึกษา สืบค้นข้อมูล 1. สืบค้นข้อมูลการสกัดน้ำมันหอมระเหยจากสมุนไพรและดอกไม้ 2. นำข้อมูลจากการศึกษามาทำเป็นรูปเล่ม 3. สรุปผลการศึกษาและเผยแพร่ ขั้นตอนการทดลอง ขั้นตอนการทดลองโดยการกลั่นแบบไอน้ำ น้ำมันหอมระเหยจากดอกจำปี 1. ทำความสะอาดดอกจำปีโดยการล้างน้ำ แล้วผึ่งลมให้แห้ง 2. หั่นดอกจำปีเป็นชิ้นเล็กๆ นำไปชั่งน้ำหนักแล้วจดบันทึกไว้ 3. นำขวดก้นกลม ใส่น้ำกลั่นประมาณ 700 มิลลิลิตร ปิดด้วยจุกยางสีดำที่มี2รู รูหนึ่งใส่เทอร์มอมิเตอร์ ใช้เพื่อควบคุมอุณหภูมิของน้ำ อีกรูหนึ่งใส่ท่อนำแก๊สรูปตัวยูให้ความร้อนแก่ขวด ก้นกลม
4. นำดอกจำปีที่ชั่ง 6,000 กรัมใส่ในขวดก้นแบน ปิดด้วยจุกยางสีดำที่มี 2 รู รูหนึ่งต่อกับท่อนำแก๊สรูปตัวยูในข้อ 3 และอีกรูหนึ่งต่อกับท่อนำแก๊สที่ปิดด้วยจุกยางสีดำที่มี 1 รู แล้วต่อเข้าด้วยกันกับคลีเวนเจอร์ เพื่อรองรับของเหลวที่กลั่นตัวออกมา นำเครื่องควบแน่นมาต่อเข้าด้วยกัน ต่อท่อน้ำเข้าและน้ำออกกับเครื่องควบแน่น 5. เปิดสวิตช์ให้ความร้อนแก่ขวดก้นกลม สังเกตดูจนกระทั่งของเหลวที่ได้จากการกลั่นหยดออกมาอย่างสม่ำเสมอ จึงเริ่มจดบันทึกเวลาที่ใช้ในการกลั่น หรือใช้วิธีสังเกตว่าน้ำมันที่สกัดได้มีปริมาณที่ไม่เพิ่มขึ้นก็ให้หยุดกลั่น 6. ปิดสวิตช์หยุดให้ความร้อนแก่ขวดก้นกลม ก่อนการเสร็จสิ้นการกลั่น 15-20 นาที เมื่อเสร็จการกลั่นให้แยกน้ำมันหอมระเหยออกจากน้ำ โดยการดูดด้วยปิเปตหรือหลอดหยด 7. น้ำมันหอมระเหยที่สกัดได้ควรใส่ไว้ในที่เก็บน้ำมันหอมระเหย ปิดฝาให้แน่นหุ้มด้วยกระดาษฟอยล์ แล้วหุ้มด้วยพาราฟิล์มทับอีกครั้งหนึ่ง 8. เก็บน้ำมันหอมระเหยไว้ในภาชนะทึบแสง หรือเก็บไว้ในตู้เย็นที่อุณหภูมิ 4 องศาเซลเซียส ขั้นตอนการทดลองน้ำมันหอมระเหยจากตะไคร้ 1. ทำความสะอาดใบตะไคร้โดยการล้างน้ำแล้วผึ่งลมให้แห้ง 2. หั่นใบตะไคร้เป็นชิ้นเล็กๆ นำไปชั่งน้ำหนักแล้วจดบันทึกไว้ 3. นำขวดก้นกลมใส่น้ำกลั่นประมาณ 700 มิลลิลิตร ปิดด้วยจุกยางสีดำที่มี 2 รู รูหนึ่งใส่เทอร์โมมิเตอร์เพื่อใช้ควบคุมอุณหภูมิของน้ำ อีกรูหนึ่งใส่ท่อนำแก๊สรูปตัวยูให้ความร้อนแก่ขวดก้นกลม โดยใช้เครื่องให้ความร้อน 4. นำใบตะไคร้ที่ชั่ง 6,000 กรัมใส่ในขวดก้นแบน ปิดด้วยจุกยางสีดำที่มี 2 รู รูหนึ่งต่อกับท่อนำแก๊สรูปตัวยูในข้อ 3 และอีกรูหนึ่งต่อกับท่อนำแก๊สที่ปิดด้วยจุกยางสีดำที่มี 1 รู แล้วต่อเข้าด้วยกันกับคลีเวนเจอร์ เพื่อรองรับของเหลวที่กลั่นตัวออกมา นำเครื่องควบแน่นมาต่อเข้าด้วยกัน ต่อท่อน้ำเข้าและน้ำออกกับเครื่องควบแน่น 5. เปิดสวิตช์ให้ความร้อนแก่ขวดก้นกลม สังเกตดูจนกระทั่งของเหลวที่ได้จากการกลั่นหยดออกมาอย่างสม่ำเสมอ จึงเริ่มจดบันทึกเวลาที่ใช้ในการกลั่น หรือใช้วิธีสังเกตว่าน้ำมันที่ได้มีปริมาณไม่เพิ่มขึ้นก็ให้หยุดกลั่น 6. ปิดสวิตช์หยุดให้ความร้อนแก่ขวดก้นกลม ก่อนการเสร็จสิ้นการกลั่น 15-20 นาที เมื่อเสร็จการกลั่นให้แยกน้ำมันหอมระเหยออกจากน้ำ โดยการดูดด้วยปิเปตหรือหลอดหยด 7. น้ำมันหอมระเหยที่สกัดได้ควรใส่ไว้ในที่เก็บน้ำมันหอมระเหย ปิดฝาให้แน่นหุ้มด้วยกระดาษฟอยล์ แล้วหุ้มด้วยพาราฟิล์มทับอีกครั้งหนึ่ง 8. น้ำมันหอมระเหย เก็บไว้ในภาชนะทึบแสงหรือเก็บไว้ในตู้เย็นที่อุณหภูมิ 4 องศาเซลเซียส
การดำเนินการและสรุปผล การนำไปใช้จริง 1. น้ำมันหอมระเหยมีประสิทธิภาพในการนำไปใช้งานได้จริง โดยน้ำมันหอมระเหยสามารถกำจัดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ในบ้านหรือสิ่งแปลกปลอมต่างๆได้ 2. น้ำมันหอมระเหยสามารถใช้ที่ไหนก็ได้เมื่อเราต้องการ พกพาได้ง่ายสะดวกสบาย สรุปผลการดำเนินการ การดำเนินโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่องการศึกษาการสกัดน้ำมันหอมระเหยจากพืชสมุนไพรและดอกไม้ สรุปได้ว่า 1. สามารถนำพืชสมุนไพรและดอกไม้มาสกัดแบบไอน้ำเพื่อทำน้ำมันหอมระเหยได้จริง 2. สามารถช่วยลดกลิ่นเหม็นอับ กลิ่นไม่พึงประสงค์ และช่วยในการฆ่าเชื้อโรคในพื้นที่นั้นๆได้ อภิปรายผลการดำเนินการ จากการที่คณะผู้จัดทำได้ศึกษากระบวนการผลิตและประสิทธิภาพของน้ำมันหอมระเหย พบว่า น้ำมันหอมระเหยสามารถช่วยลดกลิ่นเหม็นอับและกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้จริง อีกทั้งยังสามารถปรับสมดุลในอากาศ สร้างความผ่อนคลาย และฆ่าเชื้อโรคได้โดยการกลั่นแบบไอน้ำ เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีระดับความบริสุทธิ์สูง ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้กลิ่นเหม็นอับลดลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถนำพืชสมุนไพรและดอกไม้มากลั่นแบบไอน้ำเพื่อทำเป็นน้ำมันหอมระเหยได้ ซึ่งเป็นไปตามสมมติฐานของโครงงาน ข้อเสนอแนะ 1. การสกัดแยกน้ำมันสกัดด้วยการกลั่นไอน้ำ ควรเลือกใช้ส่วนประกอบที่ได้รับการประเมินและระบุติดฉลากอย่างระมัดระวังเพื่อรับประกันในความปลอดภัย 2. ควรระวังในควบคุมอุณหภูมิความร้อน เพราะอาจทำให้ปฏิกิริยาสลายตัวต่างๆ เกิดขึ้นกลิ่นที่ได้อาจเพี้ยนไปจากธรรมชาติ การนำไปต่อยอด น้ำมันหอมระเหยสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการทำผลิตภัณฑ์ที่ช่วยลดกลิ่นเหม็นอับตามสถานที่ต่างๆ และสามารถนำไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยผ่อนคลายบรรเทาวิงเวียนศีรษะได้ พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ